ดูดวงชาวราศีเมถุน วันประตูนรกเปิด คนผีดุระวังเป็นพิเศษ วันประตูนรกเปิดก็เชื่อว่าเป็นการหยุดลงโทษของนรกนะครับผมวิญญาณจะได้นะครับอยู่นะครับได้อดโทษในวันนี้นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมีระบุเอาไว้นะครับอย่างชัดเจนครับชาวราศีเมถุนคนผีดุให้ระวังบางทีอาจจะเข้ามาทางด้านเรื่องจิตใจเพราะฉะนั้นนะครับผมวันนี้วันประตูนรกเปิดเนี่ยนะครับโบราณก็เชื่อว่าอย่าทำพิธีมงคลเพราะมันอาจจะผิดพลาดครับผมมันจะคลาดเคลื่อนเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเข้ามาวุ่นวายทำให้ท่านไม่สุขสบายไม่สบายใจเกิดอารมณ์นะครับผมโชคชะตาของท่านมาดูดวงกันครับตกตำแหน่ง The Moon ครับผมตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์ถ้ามองในแง่บวกแต่บอกได้เลยว่ามนต์เสน่ห์อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์ความรักถ้าไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาของท่านให้จัดแจงทำตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรก็เป็นอาจารย์สิงแสต่างๆเขาจะบอกว่าให้เลือกหนทางให้ถูกจัดฮวงจุ้ยดีๆก็คือเลือกถูกจะได้ไม่เจอภูตผีปีศาจดวงชะตาจะได้เปิด ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงแน่นอนเจอเรื่องร้ายครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งให้ริเริ่มแล้วดวงจะเปิดเพราะฉะนั้นท่านจะต้องทำการงานการค้าให้ริเริ่มต้นใหม่สุดๆนะครับอย่าทำอะไรเหมือนเดิมซ้ำๆซากๆไม่ได้ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอนะครับได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหันเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จนะผมให้ท่านได้ค้นพบได้เจอให้ท่านมุ่งตรงไปอย่างเดียวอย่าเหลียวหลังหันกลับมาเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขารอจังหวะอยู่นะครับคนผีดุนะครับคนกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกและพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับผมเพื่อดลบันดาลให้ท่านเจริญรุ่งเรืองพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาให้ท่านแกะสละริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคและจะได้เจอเพื่อนที่ดี partner ที่ดีคู่ครองที่ดีนะครับเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง The Star แสงสว่าง The Star ส่องแสงบนจันทรามาทำให้ท่านตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองก็แปลว่าโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้โอกาสได้ถ้วยทองมาตลอดชีวิต ครับผมรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะได้เข้ามาไม่หยุดหย่อน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จพระราชาแห่งถ้วยบ่งบอกได้เลยว่าท่านจะได้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย นะครับผมดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคนะครับจะทำธุรกิจการงานการค้าก็จะได้ผู้มีบุญเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทศ ครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตการปฏิบัติดอยเริ่มต้นใหม่ๆถึงจะดวงดี เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะสมัครงานรับราชการจะทำสิ่งใดอะไรใหม่ๆเนี่ยนะผมถึงจะดีนะผมถ้าท่านเป็นอยู่แล้วนะผมอย่างนั้นก็ยังแปลว่าดวงชะตาปกติ นะผมการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ถึงแม้จะโดนปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าในวันนี้เจอปัญหาต่างๆมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายให้ท่านนั่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องรีบร้อนบางคนนะครับผมยิ่งดิ้นยิ่งจนท่านเคยเจอหรือไม่โอ้โหทำงานทำธุรกิจการงานการค้าติดหนี้เป็นร้อยร้อยล้าน นะครับผมอยู่เฉยๆไม่ต้องเป็นหนี้ดีกว่าหรือเปล่าครับไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับผมเท่ากับเริ่มต้นศูนย์ก็ยังดีกว่า เพราะนั้นจะเป็นหนี้ไปทำไมจะเริ่มรีบเริ่มรีบร้อนไปทำไมทำงานให้เยอะแยะมากมาย นะผมสู้นั่งเฉยๆนั่งอยู่บนคนขี้เกียจดีกว่าขี้เกียจขี้เกียจใช้เงินขี้เกียจเป็นหนี้ นะผมอยู่เฉยๆดีกว่านะครับให้คนอื่นดูถูกเหยียดหยามยังดีกว่าเป็นหนี้เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำธุรกิจการงานการเงินวันนี้ไม่แนะนำให้อยู่เฉยๆดีกว่า นะครับวันประตูนรกเปิดให้ระวังอยู่เฉยๆมันอาจจะเกิดการผิดพลาดเขาจึงไม่ให้ทำกัน โชคชะตาตกตำแหน่งยาจกเพราะฉะนั้นจะระแวดระวังด้วยบุญกุศลวาสนานะผมพระราชาแห่งถ้วย จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยจะตกตำแหน่งที่ดีแต่ให้ท่านปราบศัตรูหมู่มารให้เหี้ยนเตียนดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมนะครับรับฟังชาวราศีเมถุนต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีเมถุนเป็นผู้ที่มีความฉลาดเฉลียวมีไหวพริบปฏิภาณดีสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วพวกเขามีความคิดสร้างสรรค์มีความสามารถในการสื่อสารที่ดีเยี่ยมและมักจะเป็นคนช่างพูดช่างคุยชาวราศีนี้มีความอยากรู้อยากเห็นชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอและมักจะมีความสนใจที่หลากหลาย ในขณะเดียวกันชาวราศีเมถุนก็มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงง่ายบางครั้งอาจดูเหมือนไม่มั่นคงหรือไม่แน่นอนพวกเขาอาจมีอารมณ์ที่แปรปรวนได้ง่ายและบางครั้งก็อาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งต่างๆได้เร็วอย่างไรก็ตามความสามารถในการปรับตัวของพวกเขาทำให้สามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดี ชาวราศีเมถุนมีพื้นดวงที่ดีในเดือนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมถุนอยู่ในตำแหน่งที่เอื้ออำนวยส่งผลให้พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์มีไหวพริบปฏิภาณและมีความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่นมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหรือโชคลาภในช่วงกลางเดือน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถในที่ทำงานความคิดสร้างสรรค์และทักษะการสื่อสารของพวกเขาจะเป็นที่ประจักษ์ต่อเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปควรใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญนอกจากนี้ยังควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ควรใช้ความสามารถในการสื่อสารของตนเองอย่างระมัดระวังและชาญฉลาด สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานความสามารถในการสื่อสารและการนำเสนอตัวเองของชาวราศีเมถุนจะโดดเด่นเป็นพิเศษทำให้มีโอกาสสูงที่จะได้รับการพิจารณา ด้านการเงิน ในด้านการเงินชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสที่ดีในการสร้างรายได้เพิ่มเติมอาจมีโอกาสได้รับงานพิเศษหรือมีช่องทางในการหารายได้เสริมความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขาอาจนำไปสู่ไอเดียทางธุรกิจที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นความอยากรู้อยากเห็นและความต้องการประสบการณ์ใหม่ๆอาจทำให้มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ง่ายควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและพยายามสร้างวินัยในการออม นอกจากนี้ยังควรระวังเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงแม้ว่าจะมีโอกาสที่ดีในการสร้างรายได้แต่ก็ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในโครงการใดๆด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองความอยากรู้อยากเห็นและความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการศึกษาพวกเขาจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการกระจายความสนใจไปหลายเรื่องจนเกินไปซึ่งอาจทำให้ไม่สามารถโฟกัสกับการเรียนได้อย่างเต็มที่ควรจัดลำดับความสำคัญและวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำงานกลุ่มหรือโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นความสามารถในการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่นจะโดดเด่นเป็นพิเศษทำให้สามารถนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายธุรกิจหรือเพิ่มยอดขายความสามารถในการสื่อสารและการโน้มน้าวใจจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเจรจาต่อรองหรือการนำเสนอสินค้าและบริการ อาจมีโอกาสได้พบกับลูกค้าใหม่ๆหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ความคิดสร้างสรรค์ของชาวราศีเมถุนอาจนำไปสู่ไอเดียใหม่ๆในการพัฒนาสินค้าหรือบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปในการลงทุนหรือขยายธุรกิจควรวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบและรับฟังความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญ เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสได้เดินทางบ่อยครั้งอาจเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการพักผ่อนการเดินทางเหล่านี้จะนำมาซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆและโอกาสในการเรียนรู้สิ่งต่างๆซึ่งตรงกับธรรมชาติที่ชอบการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆของชาวราศีเมถุน การเดินทางในเดือนนี้มักจะราบรื่นและสนุกสนานแต่ก็ควรระวังเรื่องความล่าช้าหรือการเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางกระทันหันควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์และมีแผนสำรองไว้เสมอ สำหรับผู้ที่วางแผนเดินทางไปต่างประเทศเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำวีซ่าหรือจัดการเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางความสามารถในการสื่อสารของชาวราศีเมถุนจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้การเดินทางในเดือนนี้อาจนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจหรือการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆที่อาจเป็นประโยชน์ในอนาคตควรเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนที่พบเจอระหว่างการเดินทาง โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนในหลายๆด้านทั้งการงานการเงินการเรียนและการเดินทางความสามารถในการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์จะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จในกิจการต่างๆอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปและการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยการวางแผนอย่างรอบคอบและการรักษาสมดุลในชีวิตจะช่วยให้สามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสดีๆในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่ เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในเรื่องความรักทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสดดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมถุนจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมการสื่อสารและความเข้าใจในความสัมพันธ์แต่ก็อาจทำให้เกิดความไม่แน่นอนและความลังเลใจในบางครั้ง ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสารและการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการทดสอบในด้านความเข้าใจและการยอมรับความแตกต่าง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกับคู่ของคุณในหลายๆเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝนทักษะการรับฟังและการเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายแทนที่จะพยายามโน้มน้าวให้อีกฝ่ายเห็นด้วยกับคุณลองเปิดใจรับฟังและพยายามเข้าใจเหตุผลของพวกเขา กลางเดือนเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะมีความหวานชื่นมากขึ้นคุณอาจรู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจคู่ของคุณมากขึ้นเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนกิจกรรมร่วมกันเช่นการออกเดทหรือการเดินทางสั้นๆเพื่อเติมความสดใหม่ให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนอาจมีความท้าทายเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นหรือรู้สึกอึดอัดกับความคาดหวังของอีกฝ่ายสิ่งสำคัญคือการสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมาแต่ด้วยความเคารพการหาสมดุลระหว่างความเป็นอิสระและความผูกพันในความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญในช่วงนี้ ตลอดทั้งเดือนควรระวังเรื่องของการเปลี่ยนใจง่ายหรือการไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองซึ่งเป็นลักษณะที่มักพบในชาวราศีเมถุนพยายามยึดมั่นในความรู้สึกและคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับคู่ของคุณความมั่นคงทางอารมณ์จะช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจในความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่ยังโสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆและการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้นแต่ก็อาจมีความท้าทายในการตัดสินใจและการผูกมัด ช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างนี่เป็นโอกาสที่ดีในการออกไปเข้าสังคมและพบปะผู้คนใหม่ๆอย่างไรก็ตามควรระวังการหลงไหลในความตื่นเต้นของการพบเจอคนใหม่จนลืมพิจารณาความเหมาะสมในระยะยาว กลางเดือนคุณอาจพบกับคนที่ถูกใจและรู้สึกว่ามีความเข้ากันได้ดีเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นการพูดคุยและทำความรู้จักกันมากขึ้นใช้ความสามารถในการสื่อสารของคุณเพื่อแสดงความสนใจและเรียนรู้เกี่ยวกับอีกฝ่ายแต่ควรระวังการพูดมากเกินไปหรือการให้สัญญาที่ไม่สามารถรักษาได้ ปลายเดือนคุณอาจเริ่มรู้สึกลังเลหรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจเป็นเพราะคุณพบว่ามีตัวเลือกมากมายหรือกลัวที่จะผูกมัดกับใครสักคนนี่เป็นเวลาที่ดีในการใคร่ครวญว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในความสัมพันธ์การพูดคุยกับเพื่อนสนิทหรือการเขียนบันทึกความรู้สึกของตัวเองอาจช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น ตลอดทั้งเดือนควรระวังการเล่นเสน่ห์กับหลายคนในเวลาเดียวกันแม้ว่าชาวเมถุนจะชอบความหลากหลายและความตื่นเต้นแต่การให้ความหวังกับใครหลายคนอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความเจ็บปวดได้พยายามมุ่งเน้นไปที่คนที่คุณรู้สึกว่ามีความเชื่อมโยงทางอารมณ์อย่างแท้จริง นอกจากนี้การให้เวลากับตัวเองและการทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความน่าดึงดูดของคุณความสุขและความพึงพอใจในชีวิตของตัวเองจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและท้าทายในด้านความรักสำหรับชาวราศีเมถุนไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจการรักษาสมดุลระหว่างความเป็นอิสระและความผูกพันและการใคร่ครวญความต้องการที่แท้จริงของตัวเองจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขในความสัมพันธ์
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆขอให้ชาวราศีเมถุนร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านให้รวยรวยรวยรับทรัพย์รวยโชคขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสมสมหวังดังใจหมายต่อแต่นี้ไป ขอให้ท่านแจ่มชื่นครับสวัสดีครับ